สาวทนไม่ไหวจบรัก 7 ปีหลังแฟนทำงานมา 5 ปีเงินเดือนแค่ 30,000 จะเอาอะไรกิน เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เว็บไซต์เธอเดย์เผยเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้เธอได้ออกมาระบายความทุกข์ใจผ่านทางชุมชนออนไลน์ของไต้หวันเผยว่าเธอคบกับแฟนหนุ่มคนหนึ่งมานานถึง 7 ปีแล้วด้วยกันจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไม่ใช่เหตุเพราะความเข้ากันไม่ได้หรือมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันแต่เป็นเพราะเงินเดือนของเขาต่ำเกินไปหญิงสาวเผยว่าเธอและเขาเรียนจบมาพร้อมกันตอนเริ่มทำงานเงินเดือนของทั้งสองก็เท่ากันแต่หลังจากผ่านไปนาน 5 ปีเงินเดือนของเขายังแค่ 30,000 ดอลลาร์ไต้หวันราว 35,000 บาทซึ่งเป็นเงินเดือนที่น้อยมากสำหรับเธอเพราะขนาดตัวเธอเองยังมีเงินเดือนมากกว่าเขาถึง2 เท่า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง ทุกครั้งที่เราออกเดทกินและเที่ยวเราก็ต้องมานั่งคิดคำนวณเงินกันคอยเป็นกังวลเรื่องรายจ่ายหญิงสาว กล่าว ทั้งนี้หญิงสาวเผยว่าเธอเคยลองคุยกับแฟนของเธอโน้มน้าวให้เขาลองเปลี่ยนงานใหม่เพื่อรายได้ที่ดีกว่าเดิมแต่เขากลับบอกเธอว่าแค่นี้ก็พอหญิงสาวคิดว่าหากในอนาคตเมื่อแต่งงานกันไปเขายังคงมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตเช่นนี้เห็นทีว่าคงจะไปกันไม่รอดเธอจึงเลือกที่จะเลิกรากันดีกว่า ฉันเลิกกับแฟนเพราะเงินเดือนมันเกินไปหรือเปล่าหญิงสาวถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆในโซเชียล ภายหลังจากเรื่องราวของเธอถูกแชร์ไปก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเข้าไปถกเถียงกันเป็นจำนวนมากโดยฝ่ายหนึ่งเข้าใจหญิงสาวกล่าวว่า เงินเดือน 30,000 ก็น้อยไปจริง ฮ่าฮ่า การแต่งงานไม่ใช่แค่ความรักต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงและความสมเหตุสมผล อย่าเสียเวลากันต่อไปโดยไม่มีอนาคตคุณคิดถูกแล้ว เงินเดือน 30,000 ต้องหักภาษีค่าประกันสุขภาพพูดตรงๆมันต่ำเกินไป เขาติดความสบายอยู่ในคอมฟอร์ตโซนจนไม่คิดถึงอนาคตร่วมกัน ประเด็นไม่ใช่เงินเดือนแต่เขาไม่รู้ว่าจะเติบโตอย่างไร อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายมองว่าหญิงสาวทำเกินไปที่เอาแต่เรื่องเงินมาตัดสินใจ โดยกล่าวทำนองว่าลองคิดกลับกันหากผู้หญิงเงินเดือนแค่ 30,000 แล้วผู้ชายเงินเดือนมากกว่า2 เท่า คิดว่าเขาจะเลิกกับเธอไหมเป็นเพราะคุณกลัวตัวเองไม่สบายหรือเปล่าถึงสนใจแต่ว่าอีกฝ่ายได้เงินน้อย ขอบคุณข้อมูลจากอีเทเดย์